เจ้าบ่าวสบายดี
สบาย
โอ้ย
โอ้ย แฟนคลับ
เมียงเนาะครับ บัดนี้ เอ้า บัดนี้
โอ้ย จะมันบักเตียงน้องชาย
เอ้า
อ้ายเบิ่งเบิดทุกคลิปเลยว่ะ
บ่ เบิ่งคักเบิ่งแน่
เบิ่งคักเบิ่งแน่ โทรศัพท์จนตายเลย
โอ้ย บังโทรศัพท์จนตาย
เออ ตายห่าเลย ไปมัน
สวัสดีเด้อ เจ้าสาวเด้อ สวัสดีครับ
ดีใจแฮง ดีใจ
บ่ใส่ฮอดรองเท้าบ่
แล่นมาเลย
มาแต่ไสนะ มาแต่ไส
พาลูกไปหาหมอ
อ๋อ แล่นมาแต่โรงพยาบาลพู้น <laughs> เออ พี่น้องเอ้ย บาดนี้ ใส่เด้ เปิดภาพมาบัดนี้ก็อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว้าโธ่ แม่นอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ โผล่มาช่องนี้ละบาดนี้พี่น้องเอ้ย ช่องนั้นแบตโทรศัพท์เบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ก็เลยตามยายสิริมาพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกมานี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ตามเพิ่นมาอยู่ ทางเจ้าบ่าวเพิ่นส่งโลเคชั่นมาให้พี่น้องเอ้ย ยังเหลืออีก 6 กิโลกว่าๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ฮอดว่าซั่น จักสิริสิพาไปถืกสิพาไปผิด
ยิงผู้ทั้งหน้า
เบิ่งไปนำกัน อ๋อ มันยังต่ำต่ำต่ำอยู่น่ะ แม่นบ่
แม่นเฮือนเจ้าบ่าวน่ะ
บ่แม่น
สาวบ่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอา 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 เด้อ สบายดีทั้งหลัง
สบายดี
พี่น้องเอ้ย ยังใครในตะลุดให้เพิ่นแต่งคักขนาดเนาะ
เห็นคนดูขุมขนพี่น้องเอ้ย
ไฟแสงสีงามขนาดพี่น้องเอ้ย
สีเหลื่อมๆ นิดนึงเด้อ หน้าก็ได้
โดย โดย พี่น้องเอ้ย ยามันดอกเนาะ น้ำบ่ต้องอาบก็ได้ดอกพี่น้องเอ้ย นี่เหลืองอำลามพี่น้องเอ้ย สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเอ้ย จักฮอดตรงๆ ก็บ่จักตอนนี้ก็ได้
บ่ปลาสอดขมิ้นจักบ่เตียง
เดี๋ยว เดี๋ยว ตามยายสิริไปอยู่
ยังเนาะ
เนาะ ซื้อบ่ ฮะ
ซื้อไปเลย
ซื้อ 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 โอ้ย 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 บ่แม่นโทรศัพท์ข่อยซ้ำนี่ นี่ไง เออ บ่แม่น บ่แม่นรถข่อยซ้ำอีก เอ้า พี่น้องเอ้ย และ
ไปเลี้ยวซ้าย
ซื้อไปได้เลี้ยวซ้ายบัดนี้ อ๋อ คือออกทุ่งไฮ่ทุ่งนาแท้ สิได้บ่ได้เอาโคมมาเนาะ บ่ได้ก้านกบก้านเขียดแถวนี้ <laughs> รถไฟจากข้างหน้าทีมงานเฮาบ่อีชูได้หั่นน่ะ โธ่พี่น้องเอ้ย เพิ่นไปลังไปงานแต่งมาจักอันนี้เนาะ
จ้า
อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ย ไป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 จังฮอดไสฮอดยาบาดนี้ โผล่มาแต่ว่าฮอดแล้วอำเภอกันทะลักพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเข้าหมู่บ้านท่านได้ฮอดพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งน้ำกันนี่แหละจัก ใกล้ไกลส่ำใดพี่น้องเอ้ยมาก็แต่ เว้นออกบ้านมาก็11โมงหมดพี่น้อง11โมง เพิ่นมาฮอดพี่ จักโมงแล้วตอน 6โมงครึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้าย
อีก200เมตรเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย มันลอกซอกแซกแท้นี่ อย่างนี้แล้ว ไปอีกไปอีกจังหน่อยอีกจังหน่อย
พุ่นข้างหน้า
ข้างหน้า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 
บ้านเนาะ
ปลาออกมา
ออกมาน่ะบ่ยากดอก
เลี้ยวซ้าย
ไปไปข้างหน้าคนข้างหน้า
ใส่เลย
นี่แหละเลี้ยวนี่แหละ
ปั๊บ
อ๋อ
ตกห้วยจัก
มา เป็นบ่เป็นข้างหน้าบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ยังบ่ฮอดยังบ่ฮอด
ฉันฮอดฉันฮอดหน่อยหนึงหน่อยหนึง
ว่าก็เห็นรถนั่นเดียว
อ๋อ หน่อยหนึงหน่อยหนึง โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย นี่แหละนี่แหละ ข้างหน้านี่แหละ นี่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 
วัดโนน คูณหน่อย
ว่า
เรียกเขาวัดจัก
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวมาวันแต่วัน
ว่าบ่เฮ้ย เขาวัดบ่
อีก600 เมตรเลี้ยวขวา
ไปไป ฮะ
ไอ้โจ๊กแล้ว
อ่าน หากคนอ้วก อ๋อไปไป
บอกอยู่ให้ยุดลงมา
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้มีบ่ล่ะเจียน่ะ
เพราะคนมีถุงยางอยู่
เออ
ไปพี่น้องโอ้ย ไปพี่น้องนี่เนาะคือมาป้ามาดอนแถวบ้านนี่ จะได้หอดใจอยู่ โอ้ย ใจแมนอยู่บ่นี่ โอ้ยยังดีแต่ว่ามาบ้านเพิ่นอยู่บ้านนอกก็มีทางคอนกรีตพี่น้องเอ้ย อ้าย เนาะบ่มีหยังเลยบัดนี้ สัญญาณก็บ่มี เอ้า โอ้พี่น้องเอ้ยบ้านนี้เนาะ สัญญาณก็สิบ่อยากมีแล้วบ้านนี้ เอ้ย คัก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 
ทางอ้อม
เอ้ยทางหอมบานนี่เนาะ หลีกัน
จืดเป็นห้อยจะซ้ำแล้วเด้
<laughs> ขุดจืดบ่ เอ้ย พอดีได้จอดได้ช้าไอ้แป๊บนึง พี่น้องเนาะได้จอดได้ก็ได้
มองดู
บ่ไหวเลยได้นี่ ไปพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะ โอ้ยแวะพายเบาก่อนพี่น้องเอ้ยแป๊บนึง เห็นรถตู้เฮา ผู้ เนาะยังไกลอีกไกลอยู่ พี่น้องเอ้ย เหี่ยวแตกเหี่ยวแตนมาเตียงก็ได้โอ้ยไป พี่น้องเอ้ย บ่ฮอดง่ายเด้ เลิกดีสัญญาณก็บ่มีบาทนี่ ใส่เด้บัน ตรงไปอีกตรงโค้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 ง
ขวา
ขวาขวาขวา
ขวา ปุ๊บปั๊บจึกจัก
จึกจักไผ่แสงสี
นี่แหละ
นี่บ่
ยับนี่
บ่แม่นบ่แม่นไปอีก ไปอีกอันนี้หั่นยาดองบ่น
ว่าเพิ่นจะว่าสิมีทางเส้นใหม่เข้ามา
มี
มีอยู่
เอาไปข้างในทางเพิ่นเนาะ
มีเส้นทางที่ดีกว่านี้อยู่
คือสิแม่นแล้วบาน
ทะลุป่ามาบัดพ่อ เลี้ยงบาท
อ๋อน่ะมีตู้มีตังเงินแม่นอยู่นี่
แม่นแล้วนี่นะ
มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยแม่นแท้แล้วบาท
ลงไปเทือนแพงนะเนาะ
<laughs>
ว่าแต่นั่นเดียว
ใช่
เต้นมันก็บ้านตู้มันนวลนี่
โอ้แม่นดีพี่น้อง
เฮนะแม่นบ่พุ่น
เฮ้ย
ใช้เบิ่ง
เปิดสวัสดิ์เนาะ
จวดใช่เด้แม่นอยู่บ่ แม่นบ่ยงโยงน่ะ แม่นอยู่บ่เนาะ ใช่เด้บาดนี่
จัก
ฮะ
คือแท้
บ่คือบ่แม่นน่ะนะ อยู่หลังนี่บ่
ด้านหลังหนาวจังเนาะ
ฮะ
หลังหนาวเลย
หลังเอาเพิ่นเฮ็ดหยังใช่หลัง เพิ่นครัวบ่
นี่นอกกับ
โทรหาบ่รู้เอาน้องไผน้องมันนั่นเอา
มันไปได้
โอ้
ไหนโทรหา
โอ้ อ๋ออยู่ไสเนาะครับเนาะ อ๋อ ครับครับสวัสดีครับผม ใช้แล้วบัดนี้ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาว บ้านทุ่งขนวนพี่น้องนี่เนาะโอ้ย
มาฮอด
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
รถเดี๋ยวหาหมอให้จอดเดี๋ยวเด้อไปขับไปในบ้านไปเชิญค่ะเชิญค่ะ
ครับครับครับผม
จอดไปนี่ก็ไกลบ่เป็นหยัง
บ่ตันทางเพิ่นบ่ครับ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ตั้นดอกบ่ตั้นดอกจอดนี่เลย
อ๋อ
ฝากไว้ละจ้าไปเชิญขับไปในบ้านก่อนมา
ครับครับครับผมครับผม ไป
เดี๋ยว
เจ้าบ่าวสบายดี
สบาย
โอ้ย
ไปบ้านหลังหัวเจ็บจอดแล้วอยู่ข้างบ้านข้างหลังหลังข้างหลัง
อ๋อครับครับครับผมครับผม
ย่านนะบัด
เจ้าบ่าวก็
หามาฮอดเนาะ
ฮะ
หามาฮอดเลย
โอ้ยชิลีพาคอย เมนบ่ทางนั้นบ่ทางมา
แม่นนะ
เฮ้อมาทางเดียวนะบ่
ทางไหน
ทางผู้ใดรัดทงนามาผู้ใด
บ่แล้วมันมีหลายทางเขา
อ๋อ
ทางไง
ทางใหญ่อยู่พี่
หมอนี่ปาดจ้อยแฟนคลับ
เมียงเนาะครับบ่ได้เอา บัดนี้
โอ้ยจะมันบักเสียงน้องใช่
เอา
ไอ้เบิ่งเบิดทุกทีเลยว่ะ
บ่ เบิ่งคักเบิ่งแน่
เบิ่งคักเบิ่งแน่โทรศัพท์จนตายเลย
โอ้ยบางโทรศัพท์จนตาย
เออตายห่าเลย ไปมันไปจกกแกไปเหตุเฮือนเหตุ
โพดโพแล้วนี่
กูเฒ่าเอาเมียอายเบิ่งเบิดเลย
บ่
ดีน้องหา
โธ่
โอ้ปาปาปาดี อายก็เคยโทรไปหาอยู่
ครับผม บ่จื้อเฮาบ่เมื่อกี้นี่คือว่า
บ่ทันได้เบิ่ง
บ่ทันได้เบิ่งหน้า
ถามอยู่ว่า น้องชายมาบ่ล่ะว่าเตียงมาบ่
อ๋อครับผมครับผม
อายโอนเงินไปฝากไปกับหลวงพ่อตอนนั้น
ครับผม
มันโดนหรือว่าจนหลงล่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยไปสนามบัดนี้ไปทางไหนครับ
ไป
อ๋อครับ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  ครับผม ทางใดโอ้บ้านอยู่ไหนนี่พี่น้อง
แจกเสื้อผ้าเขายากคักน้องหลานเนาะโอ้ยพี่น้องเราเฮาเนาะเสีย
แม่น
ใครก็อยากได้เนาะ
ครับผม บ้านใหญ่บ้านสูงอีหลีเนาะครับเนาะ
โอ้ยบ้านนี้บ้านแล้ว
อ๋อ ครับผม
วันบุญวัดศาสตร์หมายบุญวัด วัดยอมป้าชอบตรงขนวนด้วยว่าแบบนี้
โอ้มาได้ไรบ้านนี้
มาเตียงมาเตียง
เสียงตู้เสียงเทคก็มาได้แล้วบ้านนี้พี่น้องเอ้ย
มาเตียงแล้วผู้ใด เสียเอาพญาไปมุ่งให้
อันนี้บ่ ฮะ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เปิดไฟเปิดไฟบอกนะ
พ่อเอง
มาเตียงมาแล้ว
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับสบายดีสบายดีสบายดี
สบายดีทุกคน นี่แหละพ่อออยนี่แหละ
โอ้
พ่อแต่งตัวมันไม่สุภาพเท่าไหร่ก็
โอ้ครับครับ
โทษขอไปนะทีนี้
ครับ สบายสบาย
สบายดี
ครับผม
เชิญครับ เชิญครับ
ครับผมครับผม
นี่บ้านพ่อ
นี่บ่บ้านพ่อบ่อ๋อโธ่อันนี้บ้านไผจ้ะครับ
อันนี้แค่ในบ้านอันนี้
ของอยู่รถ
อันนี้บ้านลุง
เดี๋ยวค่อยไปเอาก็ได้
อันนี้บ้านลุงนี่บ้านพ่อ
อ๋อ
อยู่พุ่นครับขอบคุณเลยครับ
เอามาข้างใน
สบายดี
ไป
ขอให้สบายดี
ครับผมครับผมโดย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 
สบายดีผมเหรอ
อ๋อโต
ฟ้าโซ่ น้ำท่วม โทรศัพท์บาดตายวันอาทิตย์แล้ว
บ่
ก็เลย ขาดบ่ได้เบิ่ง
น้ำท่วมโทรศัพท์
มันขี่รถมอเตอร์ไซค์ตกน้ำเห็นบ่ ไปหอดไปห้องหมอเจ้านี่
บ่ ว้าโธ่
ซาวกว่าเข็มพุ่นแล้วนี่
ป้า
กำลังย่างเลยบางสองสามปี
คักอีหลีนี่
ไปย่างไปแบบ
สวัสดีครับพ่อครับ สวัสดีเด้อครับเด้อทางครับสวัสดี สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าครับผม
ทอดไก่ล่อ
ย่างมาว่าบางอย่าง
บ่โอ้ยนะ
บ่ได้มา
เพิ่นให้
มีแต่ FC นี่เนาะ โธ่พี่น้องเอ้ย
ได้หลานสาวคนสวย
นี่
<laughs>
คนลาวเป็นคนหล่อๆเนาะ
ครับก็มีคนรอคนขี้ไล่คือกันนะครับผม
โอกาสเขาสิพอกันเทื่อนึงอ้ายไปมุกดาหารไปปฏิขามไปสวรรค์
ครับ
ตอนที่นี่ มีอุบัติเหตุเลยกลับได้กลับ
อ๋อบ่ได้เจอกันจ้อยเนาะครับเนาะ
เลยบ่ได้พอครับแบบว่า เลยบ่ได้เจอกันจ่อย
ครับผมครับผม
เบอร์โทรศัพท์เช็คเฟซบุ๊กทั้งหยังแม่นหมดล่ะของอ้าย
ครับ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  เฮ็ดจังไดครับนี่จี้เขาจี้เขาจี้
ใช่
โอ้คักเลยนี่เนาะ
จีมึงจีจีจี
โอ้คัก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 
จีน้องจี
โอ้เขาก็บรรยากาศอยู่เข้าดาวเนาะโอ้ยนี่ คักปักยางคักเลยนี่นี่พี่น้องเอ้ยครับผม
คนแก่ฝีมือ
ปาด
อ๋อ
ผมติดตามอยู่ไหนบ่เตียง
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์กดซับตะขอบตะไคร้กดมะเขือมะแข้งให้
กดมะเขือมาแข่ง
กดหมดทุกอย่างเลย
โอ้กดมะเขือโอ้
คุณตัว้
โอ ยกู ปวดโพ่อีหลีดิ
โพดพวกหม้อเออ
เนาะเคยเห็นแต่กดชับตะไคร้นี่กดมะเขือมาแข่ง
ขายเขาเอารถมาขายอยู่บ่เดียวเนี่ย
ครับก็มีคือเก่าอยู่ครับผม
พอไอ้เบิ่งพอโทรศัพท์ตายจังหวัดได้เบิ่ง
อ๋อมีคือเก่าครับผม
ว่าสิถือเลขเอาเงินไปซื้อรถให้ว่าเตียงได้เปอร์เซ็นต์ไหนจังหน่อยวะ
อ๋อ ระยะทางจัก
เนาะ
คุณไหนก็
กิโลครับมัน
โอ้
ไปบ่กิโลดอก
200กว่าอยู่ครับผม
200 กว่า
200 กว่านะ
ครับผม ครับผม
โอ้ ยูทูบเบอร์อยู่นี่โอ้สบายดี
ไป เตียงไปนั่งไปี
สวัสด สบายดีสบายดีกล้องหลายจังหน่อยเด้อพอเด้อกล้องหลายจังหน่อย
สบายดี
โอ้ยมันหลาย
มื้อนี้
หลายทางมัน
รอด
สบายดีสบายดี
อยู่แถวนี้เขาอยากออกทีวีออกโทรทัศน์พัดลมผู้ใดออกตู้เย็นออกหมดเลย ไปนั่งก่อนไป
ครับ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 ผมครับผม
เจ้าเฮียแม่กัน
ไปพี่น้องเอ้ยมา
คิดว่าจะพอแต่ข้าวคนไม่ยังไม่ได้พอกับเตียงเลยวะเอาไปมาบุญวาสนาอีนี้
บ่ครับ มากะ มาหาเองเลยมื้อนี้เนาะ
เอาไปมาได้มาหาเตียงได้มาหา
โดย พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็จัดโต๊ะจัดตั้งต้อนรับนะ โอ้ยเจ้าสาวมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอา <laughs> ฮะ โดยพี่น้องเอ้ยมาเลย ไก่ทอด <laughs> สวัสดีเด้อเจ้าสาวเด้อ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> บ่ใส่ฮอดรองเท้าบ่ มาแต่ไสนะมาแต่ไส
พาลูกไปหาหมอ
อ๋อ แล่นมาแต่โรงพยาบาลพู <laughs> โย่
บ่ได้มา
อ๋อ
พาลูกแล่นมาจากห้องแล่นมาจากห้องหมอคนละ พาลูกไปโลกแขว
<laughs> บ่หยอกเล่าพี่น้องเลย ดีใจทั้งทีมงานมาฮอดแล้วก็วิ่งมาหาเลยว่าซั่นเนาะ โธ่เอามาฮอดเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้
มีแต่ลูกแต่หลานหมดเลย
ครับผมครับผม <laughs> โดยฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
บ้านละไปพี่น้อง วันนี้สิไปหา
โตพี่น้องเอ้ยแนวกินแนวอยากกะลายอีหลีนี่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่ โพดโพ จักอีหยังจักอีหยังเนาะ อีหยังเด้บาดนี่ โอ้ย
ก้อยเด้อ
ลาบก้อยซอยใส่ใส่มังนาว ปาดโต
ซีเบิ่งซีเบิ่ง
ยัง แดงช่วยห้วยอยู่นี่ปาดโต พี่น้องเอ้ย ครั้งนี้ครั้งแรกที่ได้กินนะนะ ก้อยศรีสะเกษพี่น้องเอ้ยบาทนี่ ก้อยศรีสะเกษ <laughs> บ่แม่นก้อยงัวเด้อพี่น้อง <laughs> ก้อยศรีสะเกษ คือหลายสิครับมันหลายมัน โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยโพดโพแล้วอันนี้โอ้ย ครับผมครับผม เอาไปทั้งพุ่นเนี่ยได้แล้วบ่ หลายโพดนะเอาไปพุ่นในบ่จันนะ
เพิ่นเมารถมาเลย
โดยสวัสดีครับเด้อ
ช่องละเด้อ แม่น้องไอติมสาว
โอ้ย
สบายละ
ติดตามตะดนอยู่ติดตามตะดนอยู่เซ่ให้อยู่
โอ้ยขอบคุณหลาย
เดี๋ยวท้ายๆจังเว้ากันเรื่องนั้นเนาะยังอีกเงาอยู่ยังอีกเงาอยู่ ได้เดี๋ยวสิฝากให้หรอก เอ้ยบ่ยากบ่ยาก โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่เตียงก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนบัดนี้เนาะเพิ่นก็อยากเปิดเพลงเปิดหยังฟังแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเปิดเพลงเฮาก็ถ่ายบ่ได้เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์เนาะ ก็สิขออนุญาต รับประทานอาหาร นำเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้เพิ่นก็มี ทอดไก่ทอดน่องไก่แล้วก็ ใบสะเดาเนาะหรือว่ากระเดา แล้วก็ก้อยพี่น้องเอ้ยสำคัญนี่ที่เด็ดได้ก้อยแล้วก็ต้มขมเนาะ มีแต่แนวแซ่บๆเพิ่นต้อนรับมื้อนี้เนาะ อ้าวพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาบ่เตียงมาฮอดจังหวัดศรีสะเกษมาฮอดบ้านทุ่งขนวนอำเภอสวนกล้วย พี่น้องเอ้ยตำบลสวนกล้วยเนาะอำเภอกันทรลักษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะ จบคลิปก่อนยันเพิ่นจะเปิดเพลงพังพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ก็เพิ่นเปิดอยู่แต่ว่า ให้เพิ่นขอให้เพิ่นปิดเพราะว่าเฮาถ่ายคลิปแต่มันเปิดเพลงบ่ได้นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อทาง สองสาวพี่น้องเอ้ยเนาะลุยเด้อเด้อมันเย็นได้หั่นน่ะ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่เตียงขออนุญาตจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เนาะยันเพิ่นจะเปิดเพลงเปิดลำพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามา งานดองกับแบบนี้แหละอยู่บ่ว่าอยู่ไสพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ไทยบ่ว่าอยู่ลาว จะต้องมีการเปิดเพลงเปิดลำเป็นธรรมดาเนาะ พี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณานะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้มาฮอดเด้อพี่น้องเด้อเนาะ งาน หม่องงานแต่งพี่น้องเอ้ยมาบ่าวลาวสาวไทยเฮาพี่น้องเนาะ โต อันนี้ก็เป็นบ้านที่เพิ่นจัดสรรไว้ให้ทั้งบ่าวเตียงและทีมงาน นอนพี่น้องเอ้ย
ย่างติ๊กแหม มองย่างติ๊กอยู่ไส มื้อเช้าเห็นอยู่ของไผ
ไปพี่น้องเอ้ยบ่าวเตียงก็ขอจบคลิปก่อนบัดนี้เนาะ เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำและอาบน้ำอาบในก็หาพักหาผ่อนแล้วก็ บืนจังเริ่มพิธีงานแต่งเนาะ สวัสดีเด้อครับเด้ออ้ายเด้อสุกแล้วบ่ข้าวจี้เฮา โอ้ครับผมครับผม
อิ่มแล้วบ่ข้าวเนาะ
ยังอยู่ครับไอ้เพราะว่าสิไปตามมันผู้โซเฟอร์รถมาแล้วบ่ โซเฟอร์รถมากินนำกัน
โอ้โซเฟอร์รถมาแต่ไอ้
อันน่ะมาจากบ้านผมบ่แหละแม่นแม่นเหมามาเลยนะครับผม
เช็คเรื่องขามมาเลย
แม่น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 โอเคโอเค
บ่กี่บาทตัว
เอาเพิ่นนั่นน่ะ เอามื้อละ 5,000 บาท
5,000 กีบบ่ 5,000 บาท
5,000 บาท
เอาแพงแตกมันใช่ตรงมาครับ
<laughs> ว่าทุกอย่างอยู่ในหันเบิด ดูน้ำเมือกน้ำมันแล้วก็ค่าสแตมป์
โอ้อันเหมาอันบ่
แม่นแม่น
โอ้ถืออยู่ครับว่าซั่น
ถือบ่ครับผม
แต่มันก็บ่ไกล
ครับผมครับผม <laughs> เอาหวัดดีเด้อครับเด้อเดี๋ยวอันน่ะขอตัวจบคลิปก่อนครับผมครับผมครับผม พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยสบายดีเบิดจุคู่จุคนเนาะ สบายดีเด้อทางนี้เด้อ ลาแล้วลาแล้วเอาไอ้กินข้าวกินข้าวกินข้าว โดยสบายดีเด้อส่ง โดยกินน้ำนอนน้ำอยู่น้ำ
อยู่นอนน้ำเลย
ทุกอย่าง นะเดี๋ยวมันเย็นก่อนบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะกิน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 